สถานีรถไฟนะครับ จังหวัดอุดรธานี เราก็จะมาดูนะฮะ รถไฟนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะ รอขบวนรถไฟอยู่เนาะนะฮะ นี่นะครับ เราจะเดินทางไปไหนนะครับ เราก็มาลุ้นกันนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟ จังหวัดอุดรธานี ชานชาลาที่ 2 นะครับ ผมคันที่ 2 เนาะ ขบวนที่ 26 นี่เลยนี่นะฮะ ก็ดูบรรยากาศช่วงนี้ก็รอรถเนาะนะครับผม นี่นะครับ
ใครครับเนี่ย พี่ตะบูเหรอ
โอ้ จักรี
นี่ ถึงว่าเราคุ้นๆ เนี่ยผมเดินมานะพี่
ฮะ
ผมมาเร่ร่อนอยู่
มาจากไหนเนี่ย
นี่ผมอยู่แถวเนี้ย ผมอาศัยอยู่
เหรอ
เออ ผมก็เลยแบบ เฮ้ย เดินผ่านมา คุ้นๆ ว่ะ ผมก็เลยเดินมาดู
ใช่เหรอ
พี่ตะบูจริงๆ เพราะว่าเรามันคุ้นเคยกันมา
อ๋อ
เพราะอะไร ใครวะมันยืนถ่ายคลิปถ่ายอะไรแถวนี้ แล้วเป็นไง สบายดีนะ
สบายดี ไม่เห็นตั้งนานแล้ว
เออ
มีลูกมีเมียยัง
ไม่โสด
โสดเหรอ
ได้ ตอนนี้ผมก็ทำงานอยู่ที่ปั๊มอะ ได้
ถอดหน้ากากลงหน่อย
ถอดหน้าไม่ได้
ไม่ได้เหรอ เห็นมันใส่เสื้ออะไรเนี่ย กรมอะไรเนี่ย
บาง อันนี้เป็นของพี่
อ๋อ
กรมอะไรเกี่ยวกับคนพิการที่พัฒนาสังคม
ทำงานที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ดีนะพี่ สนุก
ฮะ
สนุก
สนุกเหรอ
โลกส่วนตัวนะ
เหรอ
ผมก็เลยได้ทำงานได้เจอคนมาเติมนี่ต่างๆ
อ๋อ
ส่วนใหญ่มันมีแต่แถวอำเภอผมอะพี่
เหรอ
ใช่
ไปที่ร่มๆ หน่อยได้ไหม
อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ
มันร้อนอะเนี่ย
ผมเป็นคนที่ชอบแสงแดด
โอ้โห ตายแล้ว
ผมเป็นคนที่ชอบหิวแสงอะพี่
เอาไปนู่นก็ได้นั่นน่ะ ไปนะครับ เจอจักรี
ทำงานได้ประมาณ 1 เดือน
โดยบังเอิญ
ใช่ ก็หาประสบการณ์นะพี่
อ๋อเหรอ
อยู่ใกล้บ้านด้วย
อ๋อ
เราก็ทำ
แต่ไม่ถอดผ้าคลุมหมวกเนาะนะครับ
เป็นเอกลักษณ์ของเขาไง แต่ก่อนใส่แมสไง
เหรอ
เปลี่ยนจากใส่แมสมาเป็นใส่ แล้วพี่เป็นไง
อายุกี่ปีแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย
22 เป็นวัยรุ่น
22 แล้วนะ
วัยรุ่นแล้ว
ขึ้นมาข้างบนนะ ร้อนนะ
นี่อยู่แถวนี้
ฮะ
อยู่แถวนี้ก็ได้เนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบหิว
โอ้โห จักรี เชื่อพี่เถอะ ขึ้นไปนู่น ผมก็ถ่ายอะไรเนาะ แล้วก็บางมารอรถในชลานเนาะนะครับผม
รอรับใครอะ รอรับ
ฮะ
ใครวะ
เหรอ
มันคุ้นๆ จังวะ เพราะว่าเรามันคุ้นเคยนานไงพี่
เนี่ยพี่ก็รอรถ
ผมอาศัยอยู่แถวนี้
รอรถที่ชานชาลานี้นะครับ กะว่าจะขึ้นไปหนองคายเนาะนะครับ ไปหนองคาย
ก็เลยมาเจอกันโอ้โห แล้วเป็นไงสบายดีนะ
สบายดีพี่สบายดี
ไม่ได้เจอกันนี่นานมากกี่เดือนแล้ว
หลายปีนะเกือบปีกว่านะมั้ง
เหรอ ปีกว่าแล้ว โอ้ไวนะวันเวลาผ่านไปมาก
ไวอยู่ ใช่
ต่างคนต่างทำงาน
ไม่ได้ไปจำปาดงเลยเหรอ
ช่วงนี้ไม่ค่อยไปว่าจะไปวันงานนู่นแหละพี่
วันงานน่ะเหรอ
วันที่เขาจัดงานจัดอะไร
วันไหนอะ
น่าจะเดือนธันวาคมถ้าจำไม่ผิดของทุกปี
เดือนธันวาเหรอ อ๋อ
จัดงาน
จักรีไปกับใครอะ
ไปกับคนไอ้หยอกหยอกหยอกก็ไปกับนี่แหละ พรุ่งนี้ต่างๆนานา
อะไรนะ
ว่าก็จะให้พ่อไปส่งแล้วก็เวลามีงานใช่ไหมอย่างเช่นไม่มีงานเราก็ไม่ได้ไปไงเพราะว่าผมตอนนี้ก็ได้ทำงานแล้วไง
อ๋อ ครับผมเอาถามเรื่องคดีหน่อยเป็นยังไงบ้าง
เรื่องคดีเหรอคดีก็วันที่2เนี่ยเขานัดตัดสิน
แล้วผ่านฉลุยโอเคไหม
ใช่ ไม่รู้นะคิดว่าเพราะว่าไม่ใช่ศาลไงเพราะว่าท่านก็น่าจะให้โอกาสท่านบอกว่า เลิกซะนะท่านก็บอกไงครับท่านก็ก่อนที่จะตัดสินท่านบอกว่าผมก็เลิกแล้วนะมันก็นานมาแล้วคดีนี้ก็ปีหนึ่งแล้ว
ยังไม่ยกฟ้องเหรอ
ไม่รู้นะ
เหรอ
เพราะคดีเนี้ยมันก็นานแล้วหลายคนก็ว่าเฮ้ยก่อเรื่องก่อราวแต่จริงๆมันเป็นคดีที่นานมากปีกว่าแล้ว
เขาน่าจะยกฟ้องอ่ะเนาะ
ได้มันผ่านมานานมากเพราะว่าผมก็ ไม่ได้ทำเกี่ยวกับการวิเคราะห์หรือว่าพาดพิงคนอื่นแล้วไง
อ๋อ
ผมก็หางานทำแบบที่มันมีแบบว่าเป็นหลักเป็นแหล่ง
อยากหารู้ไปสมัครงานเขาไม่ได้สืบประวัติว่าติดคดีอะไรมาหรือเปล่าเขาไม่มีใช่ไหม
ไม่ครับที่นี่เป็นของสหกรณ์แล้วก็ เพื่อนของพ่อผมแกก็เป็นผู้จัดการที่นั่นก็เลยฝากใช่
อ๋อนะครับผมก็สามารถเขาทำได้อย่างเงี้ย
ก็เลยให้ผ่าน ส่วนใหญ่ปั๊มเนี่ยเขาไม่ถามเรื่องคดีนะนอกจากคดีแรงๆไงอย่างเช่นฆ่าคนตายยาเสพติดเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
ส่วนใหญ่จะทำไม่ได้
อ่า
แต่ของเรามันเป็นคดีทั่วไปของโซเชียลไง
ครับ
ว่ากันไปว่ากันมาเยอะแยะมากมายไงในโซเชียลเนาะ
อืม อ่า
ใช่มันเป็นคดีแบบทั่วไปอยู่แล้ว อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นคดีใหญ่ๆยาเสพติดฆ่าคนตายเนี่ยแน่นอนอ่ะอันนี้ยาก
โอ้แล้ววันนี้ก็บังเอิญเจ
แต่ผม จริงๆบังเอิญจริงๆเนี่ยผมเดินมา
อจักรีเนาะแบ่งปันรอยยิ้ม
ผมนอนอยู่นี่แหละผมนอนนี่เนี่ยผมเลยเดินออกมาเล่นดีกว่า
อ่า อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมถามเรื่องธุรกิจ
ไม่กินเจียว
ยกเลิกทำแล้วเหรอ
จะบอง
อ่า
ยังทำอยู่ยังทำอยู่
ยังทำอยู่เหรอ
ได้ถ้าสนใจก็สั่งได้ที่เฟซจักรีแบ่งปันรอยยิ้ม
อ่านะฮะ FC
ผมก็มีโปรเจกต์นะก็คือจะทำออนไลน์ผมจะตั้งใจกลับมาโฟร์เอแล้ว
วันนี้ไม่ได้เห็นแบบแจ่วบองเนาะปกติจะถือให้มอบให้ เจ้าหน้าที่คนนั้นคนนี้เห็นอยู่
ใช่ใช่ใช่ก็ไปดูในเฟซได้เฟซจักรีแบ่งปันรอยยิ้ม
ติดอ่า อ่า
ก็ส่วนใหญ่ก็นี่แหละ ก็ยังทำอยู่เพราะว่าก็นานๆทีทำเพราะว่าเราก็มีเป็นงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว
ครับ
YouTube เกี่ยวบองขายออนไลน์ก็เป็นงานสำรอง
เออแล้วยังช่วยเหลือคนแบบ แบบเห็นในเฟซเนาะก็จะเห็นช่วยเหลือคนลำบากพิการอะไรบ้างก็มีอยู่มี
ยังช่วยอยู่พี่เพราะว่าผมก็
ช่วยอยู่นะ
คือผมก็มาคิดว่านี่แหละผมจะเริ่มกลับมาขายออนไลน์แบบจริงจัง
อ๋อ
เพราะว่าเราก็โพสต์ขายให้ลูกค้าสั่งนะเราก็จะนำเงินกำไรก็คือกระปุกละ10 บาทเนี่ยอย่างเช่นคนสั่งเราก็เอา40อีก10
อ่า
บาทเราก็เก็บไปช่วยสังคม
ถามจริงๆเอาเงินมาจากไหนไปช่วยเหลือคนอื่น
เงินเก็บเลยพี่บางทีพ่อแม่ให้ใช่ไหมผมก็อดกินนะอดกินข้าว
เงินเจ็บเหรอ เอาขนาดนั้นเลยเหรอจักรี
เอ้าพี่ผมเป็นคนที่ชอบสร้างภาพไงก็คือการช่วยเหลือสังคม
จริงๆอะจักรีเวลาที่เรายังไม่มีหรือว่ายัง เขาเรียกว่าอะไร รวยร่ำรวยมีอะไรต่างๆนะ ให้ต่อขอให้ตัวเองมีก่อนนะแบบ แล้วไปช่วยเหลือคนอื่นอย่างเนี้ยมันจะดีไหม
อืม ดีนะพี่
ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ใช่ ผมเป็นคนที่ชอบสร้างภาพมากนะเพราะง่ายๆคือเราได้รอยยิ้มไงใช่ไหม
เหรอ อืม
ผมช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนคนที่เขาลำบากเก็บของเก่าอะไรต่างๆนานา
อ่า
เราก็ได้รอยยิ้มได้ความอิ่มใจไงมันเป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากจริงใจนะ
ครับ
ไม่ใช่เหมือนรอยยิ้มทั่วไปของเรา
อ่า แล้วเรื่อง YouTube ล่ะ
YouTube ก็จะกลับมาทำอีกทีหนึ่งเหมือนกันก็คือจะกลับมาตั้งใจทำคือจะทำการกินอาหารอีสานนี่แหละ
กลับมาวะ อืม
ใช่ผมก็ได้ดูคนนั้นคนนี้ทำ มันก็ไม่ยากใช่ไหมเราก็ต้อง
อ่า
กินแบบยอมเสียภาพลักษณ์ดีๆอะ
อ่า
กินแบบ <laughs> นู่นนี่ ก็ได้กลับมาทำเพราะว่าก็คือเก็บตังค์จากพวกนี้ไปช่วยเหลือสังคมเนี่ยใช่ไหม
โอเค ครับผม
ขายออนไลน์ YouTube เนี่ย
อ่า
เพราะว่ามีงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วด้วยครับ
ครับเพราะว่า จักรีรู้จักคนเยอะเนาะนะครับก็
ใช่
ฝากแล้วกันนะครับผม
ก็สั่งได้ที่เฟซจักรีแบ่งปันรอยยิ้มถ้าท่านสนใจ
อ่ะ อ่า ครับผม
อร่อยแน่นอน
ครับผมแล้ว
แล้วอะไร
ถามเรื่องสุขภาพแล้วกัน
เออได้ได้ได้
สุขภาพตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ผมก็ยังร่วงอยู่พี่เขาก็นัดหมออุดรก็นัดเดือนละหนึ่งครั้ง
อ๋อเหรอ
ใช่ก็เป็นมา3-4 ปี
เขาว่าเป็นโรคอะไร
ไม่รู้นะพี่มันเกี่ยวกับสารเคมีนี่แหละแต่หมอพูดเป็นอะไรของภาษาของหมออะพี่
อ๋อถอดหมวกได้ไหมถอดหมวกให้เห็นได้ไหม
ใช่ ไม่ได้ถอดนี่ก็กลายเป็นพระเลยแหละ
ฮะ
ถอดนี่ก็เป็นพระเลย
ก็ดูก็ให้ FC ดูว่าเออเนี่ย
ไม่มันไม่มีมันไม่เกิดเลย
อ่ะหนึ่งวิอ่ะเอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาถอดถอด
นี่มันไม่เกิดเลยเนี่ยนะ
อ๋อไหนไหน
มันแบบมีไม่เกิดเลย
อ๋อนะฮะ
มันยังไงไม่รู้มันก็รักษามานานมาก
เวลาที่ มันเขาไม่มียาปลูกผมหรืออะไรให้เลยเหรอ
ไม่อยากลองเสี่ยงอะพี่เพราะว่ามันสารเคมีด้วยไง
เพราะว่าเราเป็นผู้ชายเนาะเราจะ
ตอนนี้ผมก็เริ่มทำใจแล้วนะ
วัยรุ่นขนาดนี้ก็ อยากจะแบบหน้าตาดีมีแฟนอะไรแบบเนี้ย
ผมก็เลย มีผมมีคิ้วใช่ไหมอย่างน้อยมีคิ้วมีอะไรก็ยังดีอ่ะตอนนี้โอ้โห
เออ
<laughs> แล้วมันไม่คุ้นได้ไงเพราะว่าเราไม่ได้เป็นตั้งแต่เด็กไงพี่
ครับ
ถ้าเราเป็นตั้งแต่เด็กเออเกิดมาไม่มีเราก็จะคุ้นเคยใช่ไหม
อ่า
แต่นี่เราเพิ่งมาเป็น
ถ้าเป็นตั้งแต่ตอนไหนอะ
ม.3อ่ะตอนนั้นผมจบม.3ผมสอบเสร็จใช่ไหม
มสาม อืม
ผมเริ่มมาจับผมตัวเองเฮ้ยทำไมมันหล่นวะแล้วก็ให้แม่โกนผมออกให้
อืม
ปรากฏว่าไม่เกิดเลย
เหรอ
ร่วงเลยหลังจากนั้นก็รักษามา3-4 ปี ผมก็เลยเริ่ม
ไม่รู้ว่าไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดมาจากอะไร
ใช่
อืม
อืมมันก็เลยเนี่ยก็เลยรักษาไปเรื่อยๆหมอก็ให้ฉีดยาเดือนละครั้งก็คือ
อ่ะ
ฉีดกระตุ้นเซลล์อะพี่เซลล์ผมล่อเซลล์ตายที่มันอยู่ข้างในอะออกมา
ครับ
ประมาณเนี้ย
อ๋อนะครับอันนี้จะไปไหนเนี่ย
อันนี้เหรอผมมานอนเนี่ยพี่ผมนอนอยู่ใต้เนี่ย
โอ้โหจากกี้นอนอยู่ใต้นี่นะครับผม
ผมก็ใส่แต่เนี่ย ผมได้ยินเสียงเอ้ยใครวะถ่ายคลิปอยู่ผมก็เลยแบบ
เออ อ่า
ใครถ่ายอะไรว่าเสียงดังออกไปด่าดีกว่าผมก็เลยเดินออกมาอ้าว
อ่า เออ แล้วจะกลับไปทำงานวันไหนเนี่ย
คุ้นผมว่า กลับไปทำงานพรุ่งนี้ก็ทำงานใช่วันนี้ลา1
พรุ่งนี้อ่ะ
วัน
ทำงานที่ไหนนะ
ทำงานที่บางจากไชยวาน
บางจากชัยวานนะครับ
ต่อไปนี้ผมก็สามารถเติมเต็มให้ทุกคนได้แล้วเพราะผมเป็นเด็กปั๊มดึงโป๊ะ <laughs>
อ๋อ อ่านะครับ
ขำเลยดิพี่ขำ
เจอจากกีที่นั่นนะครับก็ FC เนาะถ้าเจอจากกีที่นั่นก็ไปทักทาย
ใช่ ก็ให้ติปผมให้ติปผม
ติ๊บติ๊บติ๊บเนาะจากกีอยากได้ติ๊บนะ
<laughs> มันก็อยู่ใกล้บ้านแล้วก็ไม่เราไม่ได้ไปไกลใช่ไหมถ้าอยู่ในดอนก็ไม่มีเพื่อนไงพี่ก็ยังมีแฟนเนี่ย
นะครับ อืม อ่าครับผม
<laughs> เห็นไหม
ก็เจอแบบบังเอิญเจอเนาะน้องบังเอิญเจอจากกีอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ
เออ มันก็เจอจริง พี่ตะปูมาถ่ายคลิปที่นี่เหรอ
มันนอนที่นี่เลยใช่
พี่ตะปู
กะว่าจะไปน้องคายนะ
โอ้เห็นมาถ่ายถึงว่าผมได้ยินเสียงใครวะมาพูดอะไรเสียงดังที่นี่วะเฮ้ยคนกำลังจะหลับจะนอนออกไปด่าดีกว่าอะไรวะเนี่ย
อ่า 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 ครับ
ไปก็เฮ้ยเหมือนคุ้นๆเว้ยนี่มันพี่ตะปูนี่หว่า
อ่า
ได้มันก็เลยเนี่ย แล้วพี่ตูมตามแกเป็นไงบ้างได้ถามข่าว
ยังไม่รู้เลยแต่ว่าสบายดีนะน่าจะสบายดี
แกไหม นะยังมีชีวิตอยู่เหรอ
อ่า
โอ้
ก็น่าจะอยู่กับมงกับเมียไป
ต่างคนต่าง มีหน้าที่การงานเนาะ
อ่าใช่
ก็แล้วก็ กลับมาพบกันอีกครั้ง
อ่า
ใช่ แล้วพี่จะไปไหนต่อเนี่ย
ก็ว่าจะไปหนองคาย
จะเดินตามรางรถไฟไปเหรอ
ใช่
<laughs>
ไม่รอก็ต้องรอรถไฟมานั่นแหละ
เออนี่ไงพี่ว่างอยู่
อืม
ขึ้นไปรอเลยไป
นะอ่านั่นแหละอยู่ที่ สถานีอุดรธานีเนาะนะครับ อ่ะก็รอ ขบวน ชานขบวนรถไฟนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะว่า
ไปพักผ่อนเนาะวันหยุดพี่ก็พักผ่อน
ครับ อืม
รัก
ไปด้วยกันไหมล่ะ
ผมไม่ไปพี่ผมไม่มีตังค์ผมนอนอาศัยอยู่ที่นี่
เหรออ๋อโอเคเนาะอ่ะ
โอเค
สุดท้ายนี่ฝากอะไรกับ FC หน่อย
ยังไงก็ถ้าอย่าเพิ่งลืมกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะ แล้วก็หลายคนก็อาจจะ ที่ผ่านมาที่มีใครพูดถึงผมก็เรื่องคดีมันก็ผ่านมานานครับผมก็เลิกก่อคดีแล้วผมก็ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง
อ่า
เพราะว่า
FC เขาจะไม่เชื่อนะว่าเป็นจักรีตัวจริงไหม
จะคีตัวจริงนี่แหละไปดู
ทองถอดได้ถอดหมดให้เขาเห็นหน้าเห็นตาหน่อย
ไม่ได้
อ่า
ไปดูที่เฟซก็ได้จะกีตัวจริงจะกีแบบปันรอยยิ้มเนี่ยครับ
ไม่รู้เขาอาจจะไม่รู้ว่าเด็กที่ไหนมาใส่
ใครเป็น
เออใส่อันนี้แล้วก็ปลอมเป็นจักรีหรือเปล่า
ตัวจริงตัวจริงตัวจริงผมนี่ตัวจริงครับ
อืม
แล้วก็มีโอกาสก็พบกันอีกครั้ง
โอเคนะครับ
โอเค
ยังมี YouTube ยังมีใครติดต่อใครบ้างเนี่ย
ติดต่อใครก็ติดต่อทีมงานพวกเราแหละส่วนใหญ่ว่าต่างคนต่าง ยุ่งกันไง
อ๋อ
ใช่ก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน ต่างนานาขนาดเรายังไม่ค่อยได้ติดต่อกันเลยพี่
เหรอ โอเคนะก็ประมาณนี้ขอขอบคุณน้องจักรีมากเนาะนะครับที่คอยมาพูดคุยกันใน EP นี้นะครับผม ก็ จักรีไปนอนต่อใช่ไหมเนี่ย
ไปนอนต่อดิ
เอาเหรอ
ไปไป
โอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามและกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe กับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ Channel ด้วยนะครับ
มาเดี๋ยวนะ มาดูที่นอนผม
เอานอนที่นอนเหรอ
ใช่
ไหน
ที่นอนดู
ไปดูที่นอนจักรี บังเอิญมันนอนจริงๆอ่ะเนี่ย โอ้โห จักรีทำไปได้
ผมนอนอาศัยอยู่ที่นี่
ไหนมันไม่มีรูเลยอ่ะ จะนอนวันนี้เหรอ
ใช่นอนอาศัยอยู่นี่แล้วก็
อย่ามาโม้นะ
เอาจริงๆแล้วมันหลบแดดด้วยนะพี่มันหลบ
เหรอ
มันก็ทำให้เราเย็นไง
เจ้าหน้าที่ชานชาลาเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟเขาก็มาว่าให้หรอกเนี่ย
พี่ผมก็อาศัยนอน เราก็แอบแอบไง
ฮะ
แอบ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 นอนเนี่ย
อืม
ว่ารถไฟมันมาตอนเย็นไง
เอาเหรอ
ใช่
กลางคืนก็กลับ
กลางคืนก็กลับเลย
เอาเหรอ
ชมวิวเฉย
อ๋อเหรอ
รอรถไฟอะพี่
อืม
มันสามารถป่ายางได้ไหม
เราจะพา เดี๋ยวดูก่อนว่ารถไฟมันจะมานานไหม ยังไงก็พาจักรีเข้าไปเล่นในห้างก่อน โอเค บ๊ายบาย